โบสถ์นี้เก่าแก่มากครับ ไม่รู้ว่าอายุกี่ร้อยปี พระพุทธรูปนี้เป็นไม้นะครับ ไม้หรือเป็นปูนปั้น เดี๋ยวดูรอบโบสถ์นะครับ ขับรถมาเจอโดยบังเอิญ เก่าแก่มาก ดูนะครับ เก่ามาก ต้นไม้ต้นนี้ก็ต้นใหญ่มาก ดูนะครับ ดู น่าจะอายุพร้อมๆกันเลย บริเวณโบสถ์ วัดโบสถ์แห่งนี้อยู่อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ผมไม่รู้จักชื่อวัด ไม่รู้จักประวัตินะครับ เก่ามาก อ้อ เจอแล้ว ประตูโบสถ์ล็อกไว้นะครับทุกคน
ราชการที่หนึ่ง
อ๋อ โบราณสถาน วัดราชสัทธาราม
รัชกาลที่หนึ่งอะ
สมัยรัชกาลที่หนึ่ง
อืม
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โอ้โห แต่ว่าข้างในไม่ได้เข้าไปดูความสวยงามนะครับทุกคน ดูบริเวณรอบโบสถ์ไป
พระดอกพุดเก็บไหว้พระงามดีสมัยแต่กี้อั่นบ้านเราเนาะ
อืม
บ้านเราเก็บนี่ไหว้พระจั่งซี้
นะครับ สวยงามมาก
นี่แหละ ดอกพุธ
นะครับ สมัยรัชกาลที่หนึ่ง ดูต้นไม้
บ่